หนอนแตก ลืมอัดไว้เลยแต่ช่างมัน
นี่สิบสี่ลูกยังไม่พอเหรอวะแม่งถึกมากนะ
ผมขาดลูกหนึ่งได้สิบสามยังไงก็ไม่พอไอ้ที่เราปาไปอ่ะยังไงแม่งครึ่งหลอดเอง
อะไรขวานอะไรอ่ะ
ขวานดีบุ ขวานที่ผมใช้เนี่ยแหละ
ใช้เป็นอาวุธเหรอ
ใช่เป็นอาวุธครับ
แล้วนี้เอาไปหมดเลยไหมเนี่ยกระโปรงกระเป๋า
เอาปลาห้าหมดเลย กล่องเกิ่งเอาไว้ด้วย
นี่เอาเป๋ามา
นี่ไง ต่อส้ม
เอาไปทิ้ง
ไป ที่เหลือต่อรางได้ อย่าลืมไปเก็บของขวามือคุณด้วยนะศพอะ
แล้วขวานนะครับ
ขวานเดี๋ยวบ้างนะอ่ะ
ถ้าใช้แทนดาบมันจะแรงกว่าปะ
ก็ damage อยู่ที่ร้อยเจ็ดถึงร้อยยี่สิบเก้าอ่ะ
แล้วแล้วมันจะช้ากว่าไหม
เร็วกว่า
เดี๋ยวต้องต่อละ
เดี๋ยวเอาหัวใจมันไปต่อก่อนเผื่ออาจจะได้ของดี
มีไปเลยไอ้นั่งรถกลับไปดีครับ
ๆมีรางเพิ่มเหรอ
เนี่ยนั่งรถกลับไปดี
มีคันมีกี่คันนะ
มีคันเดียวไปเถอะไปก่อน
โอเค
ผมต้องทำต่อยาวเลย
รับเสิร์ฟลืมอัดตอนนี้เลยตอนข้านบอสหนอน อี
เป็นไงสีเสียงของคนที่แบบมันจริงโจ
อือฮึ
สุดยอดเลยครับ
เออ ก็ชิวอะน้อง
ก็ชิวอะน้องทอง
มันจริง
มันจริง
มันจริงแต่หน้านิ่งอ่ะ
<laughs>
เออ
ก็มันจริงอ๋อ
เออก็มันจริงอ่ะ หน้านิ่งไง ก็เหมือนไอ้คนนั้นนะที่บอกอะพี่ฟัง
มันจริง
เออสนุกจัดแต่หน้านิ่งเลย
ผลผลึกกะโหลกคริสตัลใช้รวมวัสดุผนึกคริสตัลโบราณเป็นเพียงชิ้นส่วนของสิ่งที่ใหญ่กว่า ผนึกกะโหลกคริสตัลต้องสะสมให้ได้สักสิบงั้นเหรอโอเค That's right baby
เออข้ามีประสบการณ์ในมาว่ะโจ
ไม่จบกันแล้ว
เมียเมียเขาเราเขินอะ
เนี่ยเขายิ้มให้มึงเหรอ
อะไรนะ
เมียเขายิ้มให้มึงเหรอ
รออะไรอะ
อ้าวแล้วทำไงอ่ะ
ก็ไม่ทำอะไรหรอก
มึงก็ทำเดียวทำนิ้วคอมีเบเบ้ปะเนี่ย
พร้อมกับหมอด
คิง เพิ่งเคยมีเลย
นี่เขาชอบนะ
เมียเขาเราเขินของจริง
เสร็จแน่ปื้มเสร็จ
แล้วพวกเขาไปไหนอ่ะ
บอกว่าทำงานคนละที่ไงเป็นที่เป็นคนนี้ที่ทำงานนะ
อ๋อ ร้อยเรียบร้อยปืมเอ็นทีอาร์เฮีย
เรียบร้อยโรงเรียนทีม
เอ็ดชา
เออ เอ็น ที อาร์ ช่วยด้วย
ไม่ก็รู้สึกแปลกๆเลยแต่ไม่แค่เออมันเขินจริงอะ
มันก็เขินอย่างนานๆทีจะมีโมเมนต์แบบนี้
บอกเลยว่าตัวเบี้ยวตัวเอี้ยวเลยพี่ปื้มผม
เป็นไรอ่ะโดนต่อยเหรอ
โอ้โหโดนผัวเขาต่อยเลย
<laughs>
โดนต่อยตัวเบี้ยวเลยนะ ไอ้เส้นแยกลงไปข้างล่างนะมันเป็นแร่ใหญ่อะครับ
ลงไปข้างล่างอีกเหรอ
ไม่ไม่ไม่ทางถ้ามาขวาเราจะมีแยกลงไปข้างล่างอะอันนั้นคือแร่ใหญ่
อืมโอเค
ที่ที่ mark ไว้ให้อ่ะ
อ่ะเห็นละเห็นละ ต่อหัวใจของแมลงยักษ์ใส่ไป อ่ะหัวใจมันไปไหนวะ หัวใจมันอยู่ที่เองป่ะ
มันชื่ออะไรอะสีส้มเหรอโบฮอ
เฮ้ย เดี๋ยวนี้คุณคุณจีบคุณจีบพี่โจอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่หัวใจแมลงในเกม
อ๋อ
เดี๋ยวกูจะเอาหัวใจกูเนี่ยไปแทงมึงไอเวน
นั่งรถมาดินั่งนั่งรถมาเอาดิล้มเร็วกว่าล้มเร็วกว่าเดิน
สรุปมีใช่ไหม
มันชื่อสีทองสีส้มปะล่ะออกส้ม
สีส้มสีส้ม
เออเออมา
ไอโจโดนแน่โจโดนแน่
เออเซ็ตหยอกกูแล้ว
อะไรของมึง
ลาวาลิง ลาวาลิงนี่คือ
สล็อตทริสตันส์
ไหนนั่งรถมาเร็ว
เออกำลังนั่งใจะเย็นสิวะ
เร็วทำทางอยู่
แอดแอด แอดแอด
ไหนอันนี้เหรอไหน
เออนั่นแหละนั่นแหละ
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้มันใส่ไม่ได้
อะไรนะแหวนเหรอ โอเค
เออ
แอดแอด แอด เดี๋ยวทำละไอ้รถรางมาอันเอ๊ะจำได้ว่ามีอันหนึ่งนี่หว่าไปไหนวะน่าจะอยู่ข้างบนซ้าย หัวใจไปใส่ก่อน เขาของกอม ใส่ ดูซิว่าแลกอะไรได้บ้าง หมวกเกาะคาราเปส ว้าวชุดเกราะคาราเปส แล้วก็เทวรูปหวนกลับ ใช้ teleport ไปยังแกนพลังงาน teleport กลับไปที่แกนพลังงานจะหายไปเมื่อใช้งานอืม ก็คือกลับไปจากจุดเริ่มต้นที่เราอยู่ ก็ดียิ่งอยู่ไกลยิ่งดี ชุดต้องใช้แท่งดีบุเก้าเนื้อหนอนสี่สลามหกเส้นใหญ่ห้า เจ๋งแจ๋ว เนื้อหนอนเหรอ ตีหนอนไปเยอะอยู่น่าจะได้ เท่ากับว่าใช้เนื้อหนอนไปเท่าไหร่เก้าชิ้น จัดไป ชุดแบบเท่ๆไม่เหมือนใคร แล้วกางเกงมันไปอยู่ไหนวะ ขาดอย่างเดียวขาดกางเกง
เก่งเลยวะ
กางเกงคาราเปส
ไม่เห็นมี
สองเซต damage บวก ยี่สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสั้นๆหลังจากขุดกำแพงหมวกเกราะคาราเปสเกราะอกคาราเปสความทนทานอยู่ที่เก้าสิบ ว้าว พลังชีวิตสูงสุดได้บวกสิบเจ็ดเกราะบวกสิบ damage ระเบิดบวกหกเปอร์เซ็นต์อืม nice น้อยน้อยน้อยโซ ของดีอีกแล้วครับ เท่เลย genius อุ้ย ผักเผือกอุ้ยกลับไปทีบ้านผมแม่งอืมเยี่ยมยอด มาแล้วสินะ การเกษตร อู้
สร้าง สร้างเครื่องเจาะยังอ่ะ
เดี๋ยวต้องไปลองก่อน รางคุณมันตันนะ
มันขาดเหรอ
ใช่รางมันขาด
ขาดได้ไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน เหมือนคุณยังไม่ได้ต่อเพิ่มไงเหมือนเหมือนลืมไว้อะ แต่ไม่มีตัวอะไรไปตีนะเออ
เออไม่มีตัวอะไรไปตีมั้ง
ไม่มีไม่มีไม่มี อันนี้อันรางอันที่สอง ขออันหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวไปต่อที่มันขาดให้ ขี้ขวาอันเดียวเออ โอเค เนี่ยคือรถรางที่คุณจะต้องใช้ ขากลับ เดี๋ยวผมไปต่อซ่อมรางให้ เรียบร้อย ผมไปดูการเกษตรต่อละ <coughs> การเกษตรต้องมา ต้องทำต้องได้ โอเคของน่าจะพอแล้วล่ะ
นี่ต้องเรา
เดี๋ยวลองทำโต๊ะอิเล็กทรอนิกส์
เราต้องทำที่ขุดที่ขุดโกใช่ปะ
ที่ขุดเจ้าทองเหรอ
เฮ้ยเรา up skill ยังไงวะแค่ลืม อ๋อเนี่ยได้ได้ได้
เครื่องกำเนิดไฟฟ้า
พวกเองมีที่ขุด protect ยัง
โต๊ะเลื่อย
เอามาทำไมอ่ะ
protect จะเป็นก้อนนะเว้ย
โคมไฟ แพ็คไดนาไมต์ What the fuck แพ็คไดนาไมต์ของ item ใหม่ๆมันเพียบเลยวะประตูไฟฟ้า แท่งประจุไฟฟ้าไหนว่าสวาดไม่เห็นมีเลยวะไม่มีสวาด อะไรวะเนี่ยโต๊ะทำงานสกาเลต โต๊ะอิเล็กทรอนิกส์ไม่มีสวาด หรือว่าขั้นต่อไปอีกวะ สกาเลตใช่เหรอวะมีแต่เครื่องกำเนิดไฟฟ้าอย่างเดียวเลยกับโต๊ะเลื่อยโอ้ต้องเป็นสกาเลตสกาเลตถ้าจำไม่ผิดน่าจะลงไปเอาแร่ข้างล่าง แร่ข้างล่างเลย
ที่เป็นก้อนทองแดงเหรอ
ใช่ก้อนทอง ก้อนแดงเลยก้อนแดงๆอ่ะ สีแดง
นี่คือ Scarlet เหรอ
ใช่สกาเลตคุณจำได้ว่าพ่อค้าอยู่ไหนที่คุณตีสลามล่าสุดอะ
ก็ ไม่รู้ว่ะ
เดี๋ยวผมลองเช็ค
ก็ตัวนั้นไม่ใช่มันเดินไปเรื่อยหรือเปล่า ไม่ได้เอาปิดตรงเดินไปขวาล่าง
อ๋อผมเจอละ
อ่า
ตาแก่
เราลากมันเข้าบ้านไม่ได้เหรอ
จำได้ว่าต้องเอาต้องลากมันด้วยยังวิธีไหน ผมก็ลืมละ ตอนนั้นปื้มเป็นคนทำมั้ง ลากเข้าบ้าน
ทำเลย
ลากพ่อค้าเขาเข้าบ้านนะ
ก็ก็กดซื้อของไงแล้วก็กดโยนโยนของให้มันเรื่อยๆอะ ก็คือเอาของไปขายให้มันเรื่อยๆอะมันก็มายืนของมันเอง
อ๋อคือ อืมก็คือเราต้องสร้างบ้านไว้ก่อนใช่ไหม
ก็ไม่นะก็ไม่ต้องทำเลยเลย
ไม่หรอ
เหมือน Terraria ว่าต้องสร้าง ห้องให้มันปะ
ไม่นะ ไม่เห็นต้องทำอะไรเลยไอตอนทำมันนะ
เนี่ยผมไปสร้างกระท่อมให้ไอ้ตาแก่นี่อยู่ก่อนแล้วกันพ่อค้า โอเค
มันอาจจะมีทริคที่ง่ายกว่านี้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ทำประตูบ้านล้อมพื้นเรียบร้อย
ก็ขุดก็เนี่ยก็สร้างทางให้มันเดินไปเรื่อยๆก็คือขุดพื้นแล้วก็สร้างทางไปเรื่อย
เชีย
มันคนลำบากไอ้
ๆเออมันเป็นวิธีนี้แหละ มันอาจจะมีดีกว่านี้แต่เราแค่ไม่รู้แต่
ขายของมันก็เดินเข้ามาบ้านเองมั้งมันอะ
กรุณาเดินมาด้วยครับ คุณผู้เฒ่า จุดไฟเรียงรายให้เขามาให้ได้ มันไม่มา มันไม่เดินมา
ก็ไปตัดตูดไปเรื่อยๆอะตัดตรงตูดมันไปเรื่อยไล่มันไปเรื่อยแล้วมันก็ไป
อีกแล้วเนี่ย อุ้ยเฉียดขอโทษ
เรียกว่าอยากได้เขาก็ต้องพยายามหน่อยอะ
จริงๆเราปล่อยมันมันก็เดินมาเองนะเว้ยแค่ทำทางมันก็พอแล้ว
ซื้ออะไรลุงดีวะ สลาม เส้นใยของพวกนี้เราก็มีแทบทุกอย่างแล้วเนี่ย Oh my god ไม่รู้จะเดินมาเมื่อไหร่ ปล่อยไว้งั้นละ